ข้อ 575 ถ้าหม่อมฉันร้องไห้ก็จะต้องสู้ผอมไปไม่มีผลอะไรแก่หม่อมฉัน พวกญาติมิตรและสหายของพวกหม่อมฉันพึงมีความไม่ยินดียิ่งขึ้นไป พี่ชายของหม่อมฉันนั้นอันพวกหม่อมฉันประชุมกันเผาอยู่ย่อมไม่รู้ถึงความคร่ำครวญของพวกญาติเพราะเหตุนั้นหม่อมฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงเขาเขาไปสู่คติของเขาแล้ว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าโรเทความว่า ถ้าเมื่อพี่ชายตายแล้วหม่อมฉันพึงร้องไห้ไซ สองบทว่ากิสาอสังความว่าหม่อมฉันพึงมีสรีระสู้ผอมวงเล็บด้วยสองบทว่ากิสาอสังนั้นนางย่อมแสดงว่าก็ชื่อว่าความเจริญเพราะการร้องไห้นั้นเป็นปัจจัยย่อมไม่มีแก่พี่ชายของหม่อมฉัน สองบทว่ากิงพลังความว่าเมื่อหม่อมฉันนั้นร้องไห้อยู่อานิสงส์อะไรพึงมี วงเล็บด้วยสองบทว่ากิงพลังนั้นนางแสดงว่าก็ความไม่เจริญย่อมปรากฏบาทคาถาว่ายาติมิตาสุหัชชานังได้แก่ญาติมิตรและสหายบาลีก็อย่างนี้เหมือนกันสองบทว่าพินโยโนความว่าเราชนผู้เป็นญาติมิตรและสหายของพวกหม่อมฉันจะพึงมีความไม่พอใจยิ่งขึ้นเสียอีก ฝ่ายภรรยาของเขากราบทูลว่า